มาแล้ว ใครเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่าได้หน้าแล้วอย่าลืมหลังนะครับ <laughs> จำคันนี้ได้ไหมนี่ MU-X ที่เพิ่งใส่เบรกหน้าไปอ่ะ EP ที่แล้วอ่ะ ประมาณน่าจะ 2-3 วันอ่ะ หรือ 4 วันไม่แน่ใจประมาณ 3-4 วันนี่แหละลูกค้าบอกกลับบ้านไปนอนไม่หลับได้แต่หน้าหลังไม่ได้ไปนอนไม่หลับ ลูกค้าเป็นคนดีนะได้หน้าแล้วอย่าลืมหลังนะเป็นคนใช้ได้นะ ก็วันนี้ฮะลูกค้าเจ้าเดิมครับมาอัปเกรดนะครับ เพิ่มเติมด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็น 4 pot นะครับ ผ้าเบรก Brembo นะครับดูบึกบึนนะครับแข็งแรงนะครับโลโก้ GTS นะฮะแล้วก็ที่พิเศษนะครับสำหรับ MU-X เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะต้องเพิ่มเบรกมือไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าคือแบบนี้ครับอันนี้จะเป็นของ Tesla ครับ ก็จะเป็นลูกสูบเดี่ยวนะครับเบรกมือเนี่ยมันไม่ได้ทำงานอะไรหนักมากนะครับมันจะเป็นแค่เราดึงเบรกมือเพื่อล็อกจุดให้จานให้อยู่กับในตำแหน่งที่เราต้องการครับแต่จะอยู่ในรุ่นของ Tesla นะฮะ ก็เป็นซ้ายขวาครับ ขาก็จะเป็นอลูมิเนียมค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับกรีนมู X นะครับ สเกตก็อลูมิเนียม 6061 นะครับเกลียวแข็งแรงนะครับนี่ไม่ต้อง 7075 นะครับก็จานนะครับจานก็จะเป็นสีดำครับตรงกลางเหมือนด้านหน้านะครับ ใบจานเนี่ย370นะครับหมุนเฮดท้ายนะครับ ครบอย่างนี้นะฮะลายไทย3เท่ๆนะฮะ70 MU-X นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จดีกว่านะครับว่าทำไมมันต้องมีเบรกไฟฟ้ามันเท่ยังไงนะครับเดี๋ยวดูตอนประกอบเสร็จนะครับใช่ครับก็มีน้ำยากันคงกันคลายให้นะครับผม นี่ของเราก็มีการย้ำคงย้ำคอนนะ flushing เหมือนเดิมนะครับ นี่น้ำมันเก่า ของเราก็มีคือการเช็ดลงเช็ดล้อ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยข้างหนึ่งนะครับให้มาดูว่าตำแหน่งเบรกมือไฟฟ้านี่จะอยู่นี้นะครับ อันนี้ปั๊มจริงครับปั๊มจริงก็คือปั๊มของเดิมเนี่ยแบบนี้ปกติจะอยู่ตรงนี้ เบรกแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ของเดิมเนี่ยมัน pot เดียวของใหม่เนี่ย4 pot นะครับก็คือมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนที่หลายๆคนถามว่าไอ้เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยมันทำไมต้องเพิ่มนะครับสำหรับ MU-X คือของเดิมเนี่ย ตัวมอเตอร์เนี่ยไอ้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่มันเป็น ตัวไฟฟ้าเนี่ยครับปกติจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้ครับก็อยู่ติดกับปั๊มแบบนี้นะครับ เอาไอ้4 pot เนี่ยอยู่ที่เดิมนะครับแต่ส่วน เบรกมือไฟฟ้าจะย้ายมาอยู่นี่นะครับเนี่ยก็จะมีขายึดอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมา มันก็ดูเท่นะดูเท่ไปอีกแบบนึงอะดูแบบเหมือนรถซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยนะมีปั๊ม3อัน <laughs> ดูเท่อะนะ ก็พอดูเท่ปุ๊บมันก็ดูแพงกว่ารุ่นอื่นอะอย่าง Fortuner ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าก็จะมีแค่ปั๊มอันนี้ไงที่เราใส่บ่อยๆแต่ MU-X เนี่ยตัว 2022 2020 ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นมีไฟฟ้าแบบนี้ หรือพวกตระกูล Honda Civic อะไรเงี้ย FC FC FK ใช่ป่ะแล้วก็ FE อ่ะเนาะ Accord อะไรพวกนี้ก็จะมีปั๊มแยกมาดูเท่อะผมเชื่อว่าพี่ๆน้องชอบอยู่แล้วเท่ๆแบบนี้ก็เดี๋ยวรอดูตอนใส่กับล้ออีกทีว่าหล่อไหม มานู่นแล้วลองดูดิเบรกดีไหม โอ้โหหน้าทิ่มหน้าทิ่ม เสร็จเรียบร้อยไงนี่เสร็จแล้วโอ้โห ยังฉ่ำ ข้างหน้าหล่ออยู่แล้วนะครับ ข้างหน้าหล่อไปแล้ว นี่มาดูข้างหลัง โอ้โห โคตรดุอ่ะ นู่นไปนู่นแล้ว ทรงมันสวยนะเว้ยคันเนี้ย มาดูไมค์นะนี่ไปมา101เดี๋ยวผมจะเบรก เป็นไง เอาเรื่องเบรกหน้าหลังนะ พอนะเดี๋ยวลูกค้า หาว่าเราเบรกแรง <laughs> เทสให้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ได้หน้าแล้วอย่าลืมหลังนะครับ สำหรับคนที่สนใจเบรกก็ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์ครับสวัสดีครับ